อยากเรียนภาษาอังกฤษโควิดก็น่ากลัว สถาบันภาษาปิด เรียนออนไลน์ไม่เคยปิด เรียนด้วยวิดีโอคอลผ่าน ไลน์ แอปพลิเคชัน ไม่ต้องกลัวโควิดนะจ๊ะ เพราะว่ามันดาวน์โหลดผ่านอินเทอร์เน็ตไม่ได้ โทรไปคุยก่อนได้ไหม ได้สิ โทรเลยค่ะ เพื่อพูดคุยสัมภาษณ์ก่อนตัดสินใจเรียน พิเศษสำหรับผู้ที่สนใจ คอร์สกลุ่มไม่เกิน สาม คน ชั่วโมงละ หกร้อย บาท เฉลี่ยคนละ สองร้อย บาทเท่านั้น ไม่มีกลุ่มล่ะคะ เดี๋ยวหาให้ อยากเรียนคนเดียว จัดไป พิเศษวันนี้ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพียง สามร้อยห้าสิบ บาทต่อชั่วโมง คอร์สเริ่มจากศูนย์สำหรับผู้เริ่มต้น คอร์สนับหนึ่งสำหรับผู้ที่มีพื้นฐานระดับต้น คอร์สนับสองสำหรับผู้ที่มีพื้นฐานระดับกลาง และคอร์สนับสามสำหรับผู้ที่มีพื้นฐานระดับสูง จัดเนื้อหาอิงตามพื้นฐานและความสนใจของผู้เรียน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ Inbox A Word a Day by Angel หรือโทร ศูนย์ แปด หก หก หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า สอง สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สาม หก เก้า สาม เก้า หก